ฮกหลงราคาแพงจนน่ากลัวเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าฮกหลง3ใบนี้อยู่ที่ราคา 1,500 บาท ก็คือตกใบละ 500 บาทค่ะ มาแรงจริงๆค่ะ สำหรับฮกหลงที่เราเห็นเป็นพุ่มอยู่นี้นะคะเพื่อนๆ กระถางนี้ที่ร้านขาย ร้านต้นไม้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 4,900 บาทค่ะ โอ้เห็นแล้วตกใจเลยค่ะ ฮกหลงบ้านๆแต่มีราคามากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็จะมารีวิว บอนสีที่เหมือนกับฮกหลงมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะความแตกต่างของเขา ก็คือบอนสีมิ่งมงคลนะคะ ชื่อสวยงามนะคะ ใบก็สวยงามแต่มีความคล้ายคลึงกับฮกหลงมากเลยนะคะ ราคาก็จะสูงกว่าฮกหลงอีกนะคะ กระถางเล็กๆ กระถางนี้ก็จะอยู่ที่ ร้านต้นไม้ขายอยู่ที่กระถางละ 1,000 บาทนะคะ ราคาค่อนข้างสูง ลำต้นของเขาจะเป็นสีน้ำตาลออกสีดำเลยนะคะ ส่วนใบของเขาก็จะเป็น คล้ายๆกับฮกหลงกระดูกก็จะมีสีเขียวเป็นใบรูปหัวใจค่ะ แต่ใบของเขาจะมีความแข็งแรงคล้ายๆกับใบโพนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีราคาแล้วก็สวยมากเลยนะคะ โดยส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของฮกหลงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็น ก็จะขอบๆของเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีความหยักนะคะ ปลายก็จะแหลมกระดูกก็จะสีเขียวเหมือนกันด้วยนะคะ ส่วนล่าสุดค่ะที่เราเห็นบอนสีนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ในส่วนตัว บอนสีชนิดนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับฮกหลงเหมือนกันค่ะ ลำใบของเขานะคะ แน่ใจนะคะว่าบอนสีชนิดนี้เรียกว่าเงินแสนไหม ลักษณะใบจะคล้ายกับฮกหลง แล้วก็จะมีสีแดงนะคะ ก็คือถ้าผู้รู้นะคะช่วยตอบทีนะคะ ก็คือยังไม่ทราบจริงๆค่ะ ไม่แน่ใจจะลักษณะก็จะคล้ายเงินแสน แต่ไม่รู้ว่าจะใช่ไหมนะคะ ก็ฝากผู้รู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ แต่ชอบมากเลยนะคะ เขาจะแดงตรงปลายนะคะ เขาจะค่อยๆแดงก่อนแรกเขาจะเป็นสีเขียวออกชมพูค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยแดงเข้มเลยนะคะ นี่เป็นความชอบส่วนตัวมากนะคะ และกระถางนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาเป็นหลักพันเหมือนกันนะคะ ที่ร้านต้นไม้เขาขายอยู่ราคานี้นะคะเพื่อนๆ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนแต่ชอบมากเลยค่ะบอนสีตัวนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้เราก็มาสั้นๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ